นี่ค่ะ แทนแทน โอ้ เพื่อความปลอดภัยของคนแกะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของคนดู คนดูไม่เกี่ยวเนอะเพราะว่าไม่ได้สัมผัสตรง <laughs> ฉีดผิดค่ะ เพื่อความปลอดภัยของคนแกะนะคะต้องฉีดสเปรย์ด้วย ส่วนคนดูเนี่ย แวนดี้ฉีดให้แล้ว <laughs> อ่ะ ครบไหม อันนี้ 1 2 3 4 5 6อ่ะ โอเค น่าจะครบนะคะทุกคน เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือกระเป๋า อเนกประสงค์นะคะกระเป๋าพับ เป็น กระเป๋าผ้านะคะเขาเรียกว่ากระเป๋าผ้าก็ได้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ นะคะ ส่วนอันนี้ ก็เป็นฝาปิด นะคะปิดแบบนี้ ส่วนอันนี้เดี๋ยวนะเปิดก่อน อันนี้นะคะก็คือ ฐานของเขานะแวนดี้ก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ นี่ กระเป๋าผ้ากระเป๋าอเนกประสงค์ใส่ของจุกจุกจิกจิกนะคะแล้วก็ที่แวนดี้ซื้อมาอันนี้เนี่ย แวนดี้ตั้งใจจะเอามาใส่พวก สายไฟหลักๆเลยนะคะเพราะว่า เยอะมากๆเลยค่ะที่บ้าน <laughs> ตอนนี้แบบ ในเก๊ะที่บ้านนี่ใส่ไม่พอแล้วนะคะอันเนี้ยก็จะเปิดแบบนี้ นะคะ ด้านใน ส่วนตรงนี้ เราปิดให้สนิทใช่ไหมคะแล้วก็ สามารถหิ้วได้นะคะแต่ต้องปิดฝาให้สนิทนะไม่งั้นเนี่ย กระจายแน่นอน <laughs> นะคะ ดูการเย็บผ้าของเขาแล้วเนี่ย เย็บเป็นระเบียบอยู่นะแล้วก็ กลิ่นผ้านี่ก็ ไม่เหม็นนะ อู้ ลืมฉีดสเปรย์เป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรเนาะ มันอยู่ในถุงพลาสติกอยู่ทีนึงน่าจะปลอดภัยดี นะคะ อันนี้ก็คือไซส์เล็กของแวนดี้ซื้อมานะคะแวนดี้ซื้อมา6ชิ้นนะ อันนี้ก็สีครีม
อันนี้ เดี๋ยวแวนดี้แกะให้ดู
อันนี้ก็ ไซส์เล็กเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นสีออกเทาๆนะคะทุกคน อ๋อ อันนี้ก็ เหมือนเดิมค่ะ เป็นฐาน แล้วก็ฐานตัวนี้นะคะ คือด้านหน้าเนี่ยเขาเป็นแบบเป็นผ้าใช่ไหมคะ เป็นเนื้อผ้าแบบตัวเดียวกับตัวนี้เลย แต่ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆ พูดถึงมันเหมือนคล้ายกระดาษแข็งนะคะ กระดาษแข็ง ใช่ อ่าฮะ ก็ อย่าให้โดนน้ำแล้วกันนะคะ <laughs> ถ้าโดนน้ำเนี่ย เปื่อยแน่นอน เดี๋ยวเวนดี้จะ ขอแกะไซส์เล็กให้หมดก่อนนะคะ ขอเช็คดูก่อนว่าไซส์เล็กที่เขาส่งมาให้เนี่ยครบหรือเปล่านะคะ โอเคไหม นี่นะคะ ใบที่3สีเทา อุ้ย พอเอามาเรียงกันแบบเยอะๆเยอะๆแบบนี้แล้วก็ สวยดีนะ มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเวนดี้แกะให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายแบบรวมๆให้ดูอีกทีหนึ่ง เนาะ ช่วยอันนี้ สีเขียวนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็เขียวก็ไม่แก่ไม่อ่อนนะคะ สวยอ่ะ สีเขียว ปงอ่ะ อันนี้ แพ็คสุดท้ายของเรานะคะ เชงสีเขียวอีกเหมือนเดิม อ่ะ ครบแล้ว6ใบนะคะไซส์เล็กของเรา เนี่ยเห็นไหม 1 2 3 4 5 6 6ใบนะคะไซส์เล็กครบ แม่ค้าส่งให้ครบนะคะ อ่ะ มาดูไซส์ใหญ่ของเราบ้างอันนี้สีเขียวนะคะใบใหญ่ โอ้ อันนี้ใหญ่จริงนะเนี่ยใบใหญ่ของเขาคือไซส์ใหญ่ของเขานะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยไซส์ใหญ่เนี่ยความสูงของเขาเนี่ย พอๆกับ ใบเล็ก 2กล่องอ่ะนะ เตี้ยกว่านิดหน่อยนะคะ แต่กว้างจะกว้างกว่านะคะแล้วก็จะความสูงเนี่ยจะเตี้ยกว่าตัวนี้นิดนึง อ่ะ เดี๋ยวประกอบก่อนเลยละกัน ไซส์ใหญ่เนี่ยก็จริงๆก็คล้ายๆกับไซส์เล็กแหละค่ะทุกคนนะก็มี ตัวหิ้วตัวนี้เหมือนกันนะ อ่ะ1ใบ ใบที่2สีเขียว ไอ้นี่นะคะ ใบที่3นะคะไซส์ใหญ่ใบที่3สีเทา ใบที่4อันนี้ก็สีเทานะคะ รู้สึกว่า วันนี้สั่งมาขาดหรือว่า สั่งมาแค่4ใบคะเนี่ย ตอนแรกอะเวนดี้บอกว่าสั่งไซส์ใหญ่มา6ใช่ไหมตอนนี้มีแค่4เองส่วนไซส์เล็กอะ6ค่ะครบ ยังไงเนี่ยแม่ค้าส่งให้ครบหรือเปล่า เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าใครมั่วกันแน่นะคะคนสั่งมั่วหรือเปล่า คนสั่งมั่วจริงๆด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเวนดี้จะ ลองใส่พวกสายไฟนะคะแล้วก็ของจุกจุกจิกจิกเนี่ยแหละนะคะเดี๋ยวจะลองจัดให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าใส่กล่องแล้วเนี่ยของเนี่ย เป็นระเบียบขึ้นไหมดูแบบสวยขึ้นหรือเปล่านะคะซื้อมาเยอะเลยหลายไซส์เลยค่ะเพราะว่าตั้งใจจะ จัดใหม่หมดเลยเพราะว่ามันรกมากๆเลย <laughs> นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไป จัดของกัน